เมื่อสามทุ่มเศษๆที่ผ่านมาได้เกิดเหตุมีการลอบวางระเบิดใกล้กับทางขึ้นสถานีรถไฟของจังหวัดยะลา นี่นะครับโชคดีที่ไม่มีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับเข้าใจว่าน่าจะเป็นฝีมือของกลุ่มก่อการร้ายและก็ต้องการสร้างสถานการณ์ครับ ตอนสามทุ่มครึ่งนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาศูนย์วิทยุสภ.เมืองยะลาได้รับแจ้งบอกว่าได้เกิดเหตุระเบิดขึ้นบริเวณศาลาใกล้ทางขึ้นบนสถานีรถไฟยะลาบริเวณหน้าเสาธงครับซึ่งอยู่บริเวณริมถนนรถไฟเขตเทศบาลนครยะลานี่สองลูกเลยเบื้องต้นก็ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางตำรวจนะครับชุดเฉพาะกิจก็ไปเก็บกู้ทำลายวัตถุระเบิดก็ไปตรวจสอบยังจุดที่เกิดเหตุจากการสอบสวนนี่ทราบว่าก่อนเกิดเหตุตำรวจทหารฝ่ายปกครองได้ตั้งด่านลอยตรวจสอบรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์และก็บุคคลต้องสงสัยใกล้กับศาลาดังกล่าวหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจก็ได้ออกจากพื้นที่ไป สองถึงสาม นาทีเท่านั้นเองนี่นะครับมีเสียงระเบิดเนี่ยดังขึ้นหนึ่งลูกห่างกันไม่นานครับก็มีเสียงระเบิดเนี่ยดังขึ้นอีกหนึ่งลูกว่าอย่างนั้นซึ่งทางผู้กำกับของจังหวัดยะลานี่นะฮะได้สั่งการให้เจ้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับตรวจสอบภาพวงจรปิดในวงรอบจุดที่เกิดเหตุอย่างรีบด่วนแล้วก็ให้ละเอียดเลยว่าอย่างนั้นสาเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่เชื่อว่าน่าจะเป็นการสร้างสถานการณ์นะครับความไม่สงบในพื้นที่หลังจากเจ้าหน้าที่สามฝ่ายได้บังคับใช้กฎหมายกับกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบในพื้นที่อยู่ที่ตำบลละหารอำเภอสายบุรีปัตตานีเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคมที่ที่ผ่านมาเป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่เนี่ยบาดเจ็บหนึ่งนายและก็ผู้ก่อความไม่สงบเสียชีวิตสองคนครับ